อีเมลที่ส่งมาหลอกเนี่ยคืออีเมลของเขาเลย <laughs> เพราะว่ามันไปเหมือนกับไปแฮ็ก เอ พี ไอ หรือฟังก์ชันอะไรบางอย่างของบริษัทที่เขาทำเมลเนี่ยทำให้มันสามารถจะส่งเมลในนามของบริษัทตัวจริงได้เลย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์นะครับกับผมพีรพลอนุตรโสตครับนี่คือซีรีส์ The Cyber Mindset เราอยู่กับอาจารย์ปริญญาหอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัดและบริษัท Cybertron จำกัดครับ
ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ ทีนี้เดี๋ยวก็จะไปคุยอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้อาจารย์ปริญญาหอมเอนกเตรียมมาเตือนพวกเรานะครับต้อนรับอาจารย์ปริญญาหอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัดและบริษัท Cybertron จำกัดครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์มีผมโยแล้วก็คุณแป้งนะครับคุยกับอาจารย์อยู่ครับมีเรื่องของที่อาจารย์บอกว่าโอ้โหตอนนี้อยากเตือนมากเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่มีการเริ่มเตือนกันแล้วก็เจอกันนะครับก็คือมีอีเมลส่งมาจากหน่วยงานที่ดูน่าเชื่อถือแล้วก็บอกว่า เอ่อเป็นการชักชวนลงทุนเงินคริปโตเรื่องนี้มันเป็นไปเป็นมายังไงแล้วมันเป็นไปได้ยังไงครับอาจารย์
อ๋อครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี อ่าบริษัทให้บริการอีเมลของคนไทยครับ นะครับขึ้นต้นด้วยตัวทีแล้วกัน
ครับผม
นะครับ แล้วก็บริษัทจดทะเบียนบริษัทใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ไปใช้บริการของเขาครับ
อืม
ในการส่งเมลแบบเป็น bulk mail ส่งไปหาลูกค้าเพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราจะใช้เซิร์ฟเวอร์เมลส่งหาลูกค้าเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ย เซิร์ฟเวอร์มักจะบล็อก
อ๋อใช่ฮะ
พวก Office สามหกห้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาเยอะ มันก็เลยมีช่องทางการธุรกิจที่บริษัทคนไทยเขา
อืม
ทำเป็น mail server ขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็บริษัทใหญ่ก็ไปใช้ก็บอกชื่อได้จะได้จะได้ระวังกัน
ครับ
นะก็มีของอ่า บริษัทฟินันเซียบริษัทอ่าบางกอกแอร์เวย์สนะครับตลาดหลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดเลย
อืม
นะถ้าคุณไปดูในเพจลงทุนแมนก็ได้เขามีรายชื่อบริษัทอยู่
ครับ
อันนี้บอกได้เพราะว่าวงธนาคารกรุงศรีอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะคือแบบแล้วอีเมลที่ส่งมาหลอกเนี่ยคืออีเมลของเขาเลย <laughs> เพราะว่ามันไปเหมือนกับไปแฮ็ก เอ พี ไอ หรือฟังก์ชันอะไรบางอย่างของบริษัท ที่เขาทำเมลเนี่ยทำให้มันสามารถจะส่งเมลในนามของ บริษัทตัวจริงได้เลย
โอ้โห
อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ดาบดาบแรกแต่ดาบสองมันน่ากลัวกว่านั้น
ครับ
ดาบสองเนี่ยมันทำแบบเป็นโลโก้เป็นโบชัวเหมือนกับ ทำสวยเลยอะกราฟิกแบบระดับ professional เลย ชวนไปลงทุนเหรียญคริปโตอะไรอย่างนี้เลย
อืมอืม
เป็นเรื่องเวลาถ้าคุณโยเห็นภาพในเน็ตก็เห็นว่ามันมันเหมือนจริงเลยอะมันเหมือนบริษัทเขาทำเองมีโลโก้มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าดาบสองคือมาสองดาบเลยอีเมลตรง
อืมอืม
แล้วเนื้อหา content ที่ทำก็ look professionally อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เพราะนั้นโอกาสคนจะหลงไปกดแล้วไปลงทุนไปอะไรผมว่ามันก็สูงมาก
อืมครับคือบางคนเนี่ย
ครับก็เลยต้องรีบออกมาเตือนอย่างกรุงศรีเนี่ยเตือนแล้วแต่ที่อื่นผมยังไม่เห็นนะอาจจะเตือนแล้วเหมือนกัน
ฮะ ครับ ก็มีตลาดหลักทรัพย์ก็เตือนแล้วครับอาจารย์
อืมแล้วเขาเตือนแล้วนะโอเคเขาก็ไวอยู่นะใช้ได้เลย
ใช่ครับ ครับผมครับ
ก็ก็ก็คืออันนี้คือว่าไอ้โอกาสที่มันจะเนียนเนียนแบบนี้มันมี
อืม
อีเมลก็ตรงเนื้อหาก็ดีแต่ดูเรื่องดูราวเป็นเหรียญที่ตกที่โตอะไรมันก็ไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ผลตอบแทนดีอะไรว่าไปมันผมว่านี่มันวางแผนมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อืม
อาจจะเป็นแฮกเกอร์ต่างชาติหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจคนไทยรู้เปล่าเพราะว่ามันการใช้ภาษาการวางแผนมันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
ใช่ฮะก็
มันออก organize organize crime เลยนี่ถือว่า
อืม
professional เลย
ครับอืมเพราะว่าไม่ไม่ได้แค่เอ่อได้ช่องทางแล้วก็ส่งอะไรไปก็ได้คือมีการรู้ว่าจะแอบอ้างเป็นใคร
อืม
แล้วก็ส่งไปอย่างแบบถูกต้องเลยในถูกถูกช่องทางเลย
อ่าอ่า แล้วจะทำยังไงให้มันตีเนียนให้มันเหมือนกับ
อืม
เจ้าของอะไรเงี้ยมันทำคนมาแล้วอะ
อืมอืม
แล้วมันก็รู้ช่องโหว่นี้มาระดับหนึ่งแล้วมันก็อาศัยช่องโหว่นี้ในการแฮกชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างเงี้ยก็ ทำให้บริษัทต่างๆต้องรีบออกมาเตือน แต่อันนี้ก็จะมีประเด็นพวก
ครับ
พี ดี พี เอ ว่าเอ๊ะมัน ผิดมันถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องมานั่งคุยกันต่อว่ามัน ผิด พี ดี พี เอ ไหมข้อมูลรั่วไหมหรือว่าผิดพรบไซเบอร์อะไรยังไงก็ต้องมาคุยต้องมาดูกันนะ
เออ
นะน่าจะยาวอันนี้น่าจะยาวอยู่
ฮะเพราะว่าต้องไปพิสูจน์อีกว่าเอ่อข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลไหมใช่ไหมฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าไม่รั่วไหลถูกแฮ็กเนี่ยอันนี้ก็คือได้มาตรฐานเรื่องความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์หรือเปล่า
ใช่ อาจจะเป็นอย่างนั้นซึ่งทีนี้ตอนที่ทางสคสสกมชก็ทราบแล้ว
อ๋อ ครับ
นะครับก็ได้อัปเดตกันหมดแล้วตั้งวอลลุ่มอะไรก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็เร็วอ่ะมันแม้จะเป็นวันอาทิตย์เขาก็ ราชการก็ทำงานกันนะผมก็ได้คุยกับผู้บริหารของทั้งสองหน่วยงานก็รับรู้กันหมดแล้ว
ครับ
เพราะผมก็เป็นบอร์ดทั้งสองที่ผมก็ร้อนใจอยู่เขาบอกว่าไม่ต้องร้อนใจเลยเขา ดีกว่าบริษัทเมลบริษัทนี้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวที่จะออกมาแถลงข่าวหรือเตือนประชาชนผมว่าน่าจะพรุ่งนี้ ไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะมีการเตือนมีการออกข่าวอะไรบางอย่าง
อ่าตอนนี้เนี่ยทาง
ครับแต่ของเราก่อนเลยมาก่อนเลย <laughs> ครับผม
ผมผมก็ไปที่อาจารย์ชี้เป้าให้ผมก็ไปดูบน Facebook ของบริษัทนี้นะฮะเขาก็เลยออกเป็นแถลงการเป็นชี้แจงด้านความปลอดภัยขึ้นมาฮะของบริษัท
อ๋อเขาแถลงแล้วโยอ่านเลยก็ได้ครับถ้าเขาแถลงแล้วก็บอกชื่ออะไรก็ได้ครับ
ครับ ครับก็เป็นบริษัทเอ่อเป็น Facebook ของ Taxi Mail นะครับชี้แจงเหตุการณ์ด้านความปลอดภัย Security Incident Notice นะครับเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนบริษัทตรวจพบการสร้างอีเมลแคมเปญโดยผู้ไม่หวังดี เพื่อใช้ในการส่งสแปมและแอบอ้างชื่อโดเมนลูกค้าสี่ราย โดยมีเจตนาหลอกลวงผู้รับอีเมลให้คลิกลิงก์ปลอมหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับทางบริษัทได้ ปิดลิงก์ก็คือระงับการเข้าถึงลิงก์ที่อยู่ในอีเมลนั้นทั้งหมดแล้วในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้รับอีเมลถูกพาไปหน้าที่คนร้ายสร้างขึ้น นะครับ ก็บริษัทขอแจ้งให้ผู้รับอีเมลทราบว่าผู้สร้างอีเมลมีเจตนาในการหลอกลวงให้เข้าใจผิดว่าเป็นอีเมลจากผู้ส่งที่ถูกต้อง เป็นการทำ sender spoofing แล้วก็ขอความร่วมมืออย่าคลิกลิงก์ใดๆที่ปรากฏในเมลดังกล่าวและอย่าตอบกลับหรือส่งต่อ อ่า แล้วก็ทางบริษัทก็ขอบคุณสื่อมวลชนและหน่วยงานต่างๆที่ช่วยเผยแพร่ประกาศแจ้งเตือนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้มาถึงแค่นี้ฮะ ยังไม่ได้พูดถึงสาเหตุ ยังไม่ได้พูดถึง เอ่อ ร่องรอยความเสียหายใดๆครับอาจารย์
ครับก็ครบถ้วนนะครับครบถ้วนกระบวนความ เราจะเตือนไว้ก่อนละกันว่ามันมีแบบนี้แต่ก็อาจต้องรอสักสองสามวันว่า จะมีใครเผลอคลิกไปแล้วมีความเสียหายอะไรบ้างก็ต้องรอดูครับ
อืม ได้ครับ ก็ ดังนั้นมาที่เรื่องหนึ่งนะครับ ที่ขยายใหญ่ออกมาหน่อยนะครับ นั่นคือสองเรื่องที่โยงกันคือเรื่องของงาน CDIC ที่อาจารย์จัดจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะครับ งาน CDIC สองพันยี่สิบห้า แล้วก็โยงไปถึงเรื่องที่อาจารย์ได้เดินทางไปบรรยายตามที่ต่างๆเนี่ย สิบ ประเทศในในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ อาจารย์พบแนวโน้มอะไรยังไงบ้าง
ครับมีไปดูงานด้วยครับ
ครับผมเอ่ออาจารย์พบอะไรบ้างแนวโน้มอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็รวมทั้งที่มาของการกำหนดหัวข้อ
ครับ ก็
CDIC ครั้งนี้ครับเชิญครับ
ครับก็ถ้าเรื่องไปบรรยายเนี่ยก็ขอไฮไลท์ที่บูดาเปสต์แล้วกัน
ครับ
ในการที่ผมไปบรรยายให้กับทางงาน ไอ ที บี เอ็น สองศูนย์สองห้า เข้าไปในเว็บ ไอ ที บี เอ็น ดอท เอช ยู ก็ได้ นะครับเป็นของประเทศฮังการีก็เขาให้หัวข้อว่า The Biggest Spammer Network in Asia อะไรแบบนี้
ครับ
ก็คือไปแฉเครือข่ายสแปมสแกมต่างๆ
อืม
ที่ในอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ ที่ที่ผมบรรยายเนี่ยโชคดีอย่างนึงคือ พอบรรยายเนี่ยมันดูเหมือนได้กล่าวหาเขาระดับนึงนะ
ครับ
แต่หลังจากผมบรรยายเสร็จเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาออกแถลงใหญ่เลย
โอ้โหครับ
นะเครือข่ายของปิ้นกรุ๊ปเฉินจื้อนะอะไรเงี้ย
อืม
บี ไอ ซี กรุ๊ปอะไรพวกนี้มันมากันเป็นชุดเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็จากนั้นก็ไล่ยึดทรัพย์กันแบบ กระหน่ำ summer sale เลยยึดกันที่อเมริกาบิตคอยน์เป็นเป็นหมื่นล้านใช่ไหมครับยึดที่
ครับ
สิงคโปร์และอาทิตย์ที่แล้วถ้าคุณโยตามข่าวก็ฮ่องกงแล้วก็ไต้หวัน
อืม
นะครับบ้านเราล่าสุดเมื่อกี้ผมเห็นตอนบ่ายนี่ก็มียึดนะ
ใช่ครับ
อ่ามียึดเพิ่มเติมเพราะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับว่า
มีข่าวอยู่ครับ
มันเป็นกระแสโลกว่าถ้าเกิดเจอพวกเนี้ย ตำรวจจะอยู่เฉยไม่ได้ต้องยึดเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นตอนนี้มันก็เป็นโมเมนตัมที่ดีที่ประเทศไทยเราจะได้เคลียร์ว่า ไอ้ประเทศคู่ปรับเราอ่ะ
อืม
มันเป็นแหล่งของความชั่วร้ายทั้งมวลอ่ะ
เราไม่ได้กล่าวหาลอยๆนะฮะ
นะ ใช่ใช่ใช่มันเป็นโมเมนตัมที่ดีแล้วเขาเองก็ต้องออกมาเอ็กคิวเจรจาสงบศึก
อืม ครับ
อะไรต่างๆพวกนี้แล้วเขายังลูบหน้าปัดจมูกหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องดูเพราะว่าเริ่มมีการแบบ
อืม
ไปถล่ม scam compound ที่พม่า
อืม
ที่เขมรเนี่ยก็มองว่า อาจจะแบบทำให้ดูหรือเปล่า
อืม
ถึงเวลามันก็เหมือนเดิมอะไรเพราะว่ารัฐบาลเขาสนับสนุนใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะเอาจริงเอาจังแค่ไหนยังไง
ครับ
บ้านเราก็เหมือนกันก็มีการจับมีการยึด ก็มีล่าสุด ท่านดรเอกนิตินะฮะท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรองนายกก็บอกว่า เราต้องตั้ง Data Bureau
อืม
ไม่รู้คุณโยได้ยินข่าวนี้หรือยัง วันที่ห้าที่ผ่านมานี่
Data Bureau เหรอฮะอืม
อ่ามาเยี่ยมเลย Data Bureau ก็คือ การแก้ไขเชิงระบบ
อืม
แก้ไขเชิงระบบหมายความว่าจะมารูปร่างปัจจมูกตามจับอะไรกันนี่มันคงไม่ใช่อ่ะแต่ว่าทำการแบบว่า
ครับ
แชร์ข้อมูลกันอะทางการ sync กันหมดเลย
ครับ
เพื่อจะเช็คว่าเอ๊ะทรัพย์สินที่ด้านนี้ท่านด้านได้แต่ใดมา
อืม
อยู่ๆท่านก็รวยมาซื้อทองซื้อคริปโตซื้อบ้านราคาแพงๆอะไรเงี้ยที่มาที่ไปเหมือน
อืม
customer due diligence อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็หน่วยงานราชการต้องทำระบบนี้ให้เสร็จก่อนวันที่แปดธันวา
โอ้โห นับถอยหลังเลย
ถ้าแปดธันวาที่คุณโยได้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 ทำข่าวใหญ่แน่
ครับ
เพราะว่าเขาเขาแถลงกันแบบ
อืม
แบบว่าปราบคอร์รัปชันทำสงครามกับสแปมกันแบบ เป็นเรื่องเวลาท่านนายกเป็นประธานอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็เขาจะแก้เชิงระบบให้มันเห็นพวกนี้หมดเลย
อืม
ต่อไปเนี่ยไอ้พวกโจรอยู่ๆมันจะเอาเงินมาฟาดหัวมาซื้อ นู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วลอยนวลนี้คงไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับเป็นตามมาตรฐานโลกด้วยนะเขาจะมีมาตรฐานโลกอะไรผมจำชื่อมาตรฐานไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็คือเอาตามยกระดับเลยว่าเราจะเข้าเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี ด้วย
โอ้
นะเราก็ต้องแบบว่าทำให้เกิดความโปร่งใสปราบคอร์รัปชันแต่เราทำตรงนี้ไม่ได้ เราไม่มีทางที่จะเข้า โอ อี ซี ดี ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
อืมอืม
นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ มีการ revolution ที่ผ่านมาคือว่าอัปเดตกันแล้วกัน
ครับ อืม
อ่าแล้วก็ต่อจากคุณโยที่ผมไปดูงานมาเนี่ยเอาเอา
ครับ
บรรยายไว้ก่อนแล้วกันนะเอาดูงานด้วย ดูงานนี่คือผมไปกับหลักสูตรที่ว่าวตท
ได้ครับ ครับ
ผมเป็นนักเรียนฮะ
อืมครับ
วตทย่อจากวิทยาลัยตลาดทุน
ครับ
ก็เป็นหลักสูตร top ของเมืองไทยที่แบบ ค่อนข้างจะ คัดเฟ้นตัวนักศึกษามานะก็
อืม
รุ่นหนึ่งจะมีเก้าสิบหกคน
ครับ
นะครับผมรุ่นที่สามสิบหก นะครับแล้วก็ที่ผมหายไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็คือผมบินไปที่กรุงเวียนนาครับ
ครับ
ครับเพื่อไปดูงานของตลาดหลักทรัพย์ของเวียนนา
อืม
ซึ่งเก่าแก่มากโอ้โหกี่ร้อยกี่พันปีกี่ร้อยปีไม่รู้ละ ตั้งแต่สมัยบีโธเฟนเนี่ยว่าเก่าแล้ว พระราชาแมรี่แองโตเนตอะไรคือแบบ
ครับ
เก่ามากอ่ะนะฮะตลาดทรัพย์เขานี่มันมีเป็นร้อยปีอ่ะ
อืม ครับ
ซึ่งเขาก็ทำระบบแบบ เอส เอ เขาเนี่ย การ submit การซื้อหุ้นเนี่ยคุณโยเชื่อไหมว่ามันตอบสนองภายในเวลา สิบยกกำลังลบเก้าอ่ะ
โห
เป็น nanosecond แบบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าตัว
ครับ
ก็คือมันมันจะ diff กัน เป็น nanosecond อ่ะ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆจะมาเบี้ยวกันไม่ได้เลยว่าซื้อแล้วขายแล้วอะไรคือมันมันไม่ได้เลยแล้วก็ที่ผมไปเรียนรู้มาเนี่ยคือการเปิดตลาดหลักทรัพย์ของแต่ละประเทศในยุโรปอ่ะ เขาเพิ่งรู้นะว่ามันเปิดไม่เท่ากัน คือเวลาที่มันเปิดอะอย่างสมมติว่าเยอรมันเปิดเก้าโมงนะฮะ
ครับ
ที่เวียนนาก็เก้าโมงห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
อื
มันจะมี overlap
ม
เวลาอะไรกันมันเกี่ยวกับเรื่องเวลามากๆเลย
ครับ
เพราะระบบเนี่ยมันต้องเสถียรมาก นะถามว่า cyber attack มีไหมมันมีอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมมาดีดง DDoS อะไรแต่เขาก็ handle ได้หมด
ครับ
นะครับ คือระบบมันค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อถือของนักลงทุน volume เขาก็ไม่ธรรมดาขนาดประเทศเขาไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า volume อะไรเขาแล้วก็ผลตอบแทนเวลาสิบปีเนี่ยเขาก็ตัวเลขเขาก็ดี
ครับ
นะครับตลาดหลักทรัพย์เราก็ไปนะฮะไปดูงานด้วยก็คุยกันแต่ว่า cyber attack เราไม่ได้เจาะเยอะแต่หมายความว่า วิธีการที่เขาทำอะทำยังไงให้ระบบเขามันนิ่ง
อืม
มันเสถียรอันนี้น่าสนใจ
อืม
นะครับ แล้วก็เราก็ไปดูงานในที่อื่นด้วย อย่างเช่นไปที่โอเปกซึ่งคุณโอก็น่าจะรู้ว่าเป็นเจ้าพ่อด้านการควบคุมราคาน้ำมัน
ครับผม
นะเราก็นึกว่าเฮ้ย อี วี มันมาแน่เลย อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะเพราะด้วยรายงาน
อืม
research ของโอเปกระดับโลกเนี่ยก็ทำเป็นเล่มหนาตึกเลยนะ
ครับ
อีกนานนะคุณโย
โห
อีกนานมากๆเลยครับสิบยี่สิบปีอย่างต่ำครับที่ไอการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลมันจะหมดไปจากโลกนี้
ครับ
มันจะจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหลังๆรถทั้งจีนทั้งยุโรปอะไรเปลี่ยนมาเป็นไฮบริดหมดเลย
อืม
เป็นรถไฮบริดเหมือนกันว่าเป็นรถแบบไม่ได้เติมไฟฟ้าอย่างเดียวอ่ะ
อืม
อืมนะก็เป็นเรื่องราวที่เราสังเกตว่าเออโลกมันหมุนไปยังไงแล้วเทรนด์มันเป็นยังไงอะไรแบบนี้
ครับ
ครับนั่นก็นั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็ที่คุยกันอีกก็คือเรื่องของ เอ ไอ
ฮะ
แล้วก็เรื่องควอนตัมอะไรเงี้ยว่ามันแบบมันจะเป็นไงเพราะทางยุโรปเขาตื่นตัวมีกฎหมายชื่อ อี ยู เอ ไอ Act ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการบังคับใช้มาสองสองปีประกาศแต่ว่าจะใช้จริงเนี่ยบอกเลยประมาณที่แปดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม โอ้ใกล้แล้วนะฮะ
นะก็คือก็คืออีก
ครับ ประมาณ
อีกประมาณไม่ไม่ถึงปีเนาะ
สิบเดือนครับผม
จะบังคับมันก็ จี ดี พี อาร์ คือมี grace period อยู่
อืม
สองปี
ครับ
นะครับแล้วก็สิงหาหน้าก็คือเริ่มครับใช้แล้วว่าการเอา เอ ไอ มาใช้เนี่ยถ้าเกิดไม่ถูกต้องคือผิดกฎหมายเนี่ยก็โดนโดนปรับอ่ะต้องมีการใช้ เอ ไอ อย่างรับผิดชอบเรียก responsible เอ
อืม
ไอ นะแล้วก็ต้องมีกระบวนการควบคุมเรียกว่า เอ ไอ governance
ครับ
เข้ามานะครับแล้วก็จะมีเรื่องของควอนตัมที่ว่าตอนนี้ควอนตัมมันกำลังใกล้จะบรรลุแล้วถูกไหมเขาเรียกว่า quantum breakthrough
อืม ครับ
ถ้ามันบรรลุเนี่ยการเข้ารหัสทั้งหมดของระบบธนาคารระบบการเงินทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่ามันจะถอดรหัสได้หมด
อืม
การที่มันจะถอดรหัสได้หมดแบบนี้เนี่ยมันก็จะต้องระวังตรงที่ว่าถ้าไม่เตรียมการเนี่ยเวลามัน breakthrough quantum ปุ๊บมันก็จะถอดได้เลยเขาเรียกว่า harvest now decrypt later เพราะเราต้องมีมาตรฐานออกมาว่าจะต้องปรับตัวยังไงเพื่อเวลามันควอนตัมมันบรรลุแล้วเราจะไม่โดนแฮกอะไรแบบนี้ครับ
อืม
อืมเขาเรียก
ครับ
เอ็น ไอ เอส ที พี คิว ซี ไม่รู้คุณเคยได้ยินหรือเปล่า
ยังไม่เคยได้ยินนะอาจารย์
อ่า พี คิว ซี ลอง search ดูนะ
ครับผม
ก็มาจาก Post Quantum Cryptography
อืม
Post ก็คือหลัง
ครับ
คือไม่ใช่รอให้ควอนตัมมันมาแล้วค่อยมาทำกันไง
อืม
คือตอนนี้มันเก็บข้อมูลไปแล้ว พอควอนตัมมันทะลุมันก็ถอดเลย
อืม
ไอ้พวกบิตคอยบิตคอยนี่ถ้าไม่มี quantum resistant นี่มันหลุดหมดเลยนะ
อืม
มูลค่าบิตคอยนี่จะไม่เหลือเลย
อืม
นะอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ราคามันลงเปล่าก็ไม่รู้บอกไม่ได้
ครับ
แต่หมายความว่าความกังวลเรื่องควอนตัมบิตคอยมันไม่เคยหมดไปจากโลกนี้
อืม
นะเพราะนั้นการทำ พี คิว ซี การเตรียมการเป็น พี คิว ซี ready สมมติผมจะขายของให้รัฐบาลเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดไม่เป็น พี คิว ซี ready เนี่ยไม่รับนะประมูลงานไม่ได้นะ
อืม
มันเหมือนว่าคุณ product ของคุณมันไม่พร้อมนี่หว่าแล้วคุณจะมาขายแล้วเกิดควอนตัมมันทะลุแล้วเราซื้อของเราใช้ไม่ได้
อืมอืม
มันเหมือนผมซื้อรถมาตอนนี้ผมบอกว่าต้องเติมไฟได้ด้วยนะ
อ่า
อ่า ถ้าเกิดสเปคคุณเป็นไฮบริดธรรมดา เติมไฟไม่ได้ก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องพร้อมที่จะถอดชิ้นนี้ออก
อืม
เราเอา encryption ชิ้นใหม่เข้ามาใส่ได้เลยอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืมบอกว่ามันไปมันเข้าไปไกลกันอยู่พอสมควรแต่ว่าสิ่งที่ผมเล่าทั้งหมดมันยังไม่เกิดทั้งโย
ครับ
ยังไม่เกิด แต่ว่าสิ่งที่กำลังพูดถึงตอนนี้คือเรื่อง เอ ไอ ที่ว่ามันจะไป เอ จี ไอ กันได้หรือเปล่า
อืม
นะฝ่ายหนึ่งบอกว่ามันถึงแน่ สองพันสามสิบ เนี่ย ถึงแน่นอน
ครับ
มนุษยชาติเตรียมตัวเลย มีมหันตภัยใหญ่เลย อีกฝ่ายบอกว่าฝันเลยอีกนานเลย เกินแน่ เพราะ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นฟองสบู่
ครับ
ตอนนี้คุณโยจะได้เห็นหลายที่บอกว่าอย่าลงทุนกับหุ้น เอ ไอ
อืม
เพราะว่ามันฟองสบู่มันมัน overprice
ครับ
overvalue หมายว่าหุ้นมันร้อยหนึ่งมาบอกสามร้อยเงี้ย
อืมอืม
อืมแล้วมันก็ราคาคุยเยอะโม้เยอะนะนักลงทุน วี ไอ บ้านเราก็ออกมาแย้งเหมือนกันแต่มันก็ที่เพื่อนก็บอกว่า เอ ไอ ไม่ซื้อนะ
อืม
ไม่ซื้อเลยนะเพราะท่านก็บอกว่ามันมันยังไม่ยังไม่นิ่งมันยังแบบเป็นเหมือนกับเทรนด์มันเหมือนกระแสเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมการไว้ว่าเออถ้ามันถึงจุดที่เป็น เอ จี ไอ หรือควอนตัมมัน breakthrough เนี่ย เราจะปรับตัวยังไงซึ่งอันนี้เราจะมาพูดกันในงาน CDIC ผมก็จะพูดใน session ผมช่วงเช้าที่หกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั่วโลกที่ผมเดินทางมาที่ผมไปบรรยายผมไปประชุมที่โซลที่เกาหลีไปประชุมที่ที่โตเกียวที่ที่โตเกียวผมก็ไปสิงคโปร์ไปบูดาเปสต์ไปฝรั่งเศสไปอ่าเวียนนาซาบูมิวนิกผมไปหลายที่มากก็ทุกคนก็เหมือนจะตะเตรียมและก็เตรียมการเกี่ยวกับพายุ
ครับ
เอ ไอ ที่มันกำลังจะมา แล้วก็ควอนตัมที่มันกำลังจะ breakthrough อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะคุยกันสองทีมเนี้ย
ครับ
ในงาน CDIC ที่หกที่เจ็ดนี้เพราะฉะนั้นปีนี้มันจะต่างจากทุกปียี่สิบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นไซเบอร์หมด
อืม
ปีนี้เป็นปีแรกที่เราไม่โฟกัสไซเบอร์อย่างเดียว
อื อืม
แต่เราไปโฟกัสควอนตัม พี ยู ซี แล้วโฟกัสตัว เอ จี ไอ
อืม
นะวิทยากรที่เชิญมานี่ก็เป็นแบบด็อกเตอร์ด้าน เอ ไอ อะไรแบบ คือวิทยากรแบบว่าที่เขาชำนาญในเรื่องนั้นนะผู้เชี่ยวชาญเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเรื่องควอนตัมนะเราก็เชิญนักด้านด็อกเตอร์มาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวิทยากรที่ไม่ใช่คนเอซิสแต่ว่าเป็นคนที่เขาเก่ง แล้วรู้จริงแล้วก็เชิญมา
ครับ
เพื่อจะขับกล่อมพวกเราส่วนผมมีหน้าที่สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดในโลกสิบประเทศแล้วผมก็จะเล่าว่าปีหน้าผมจะออก top สิบของปี สองพันยี่สิบหกใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสิบข้ออะไรเงี้ยก็
ครับ อืม
ก็อยากให้คุณโยและทีมมาฟังด้วยแล้วก็เอาไปทำข่าวกันอะไรเพื่อคนที่ไม่ได้มาลงทะเบียนก็อาจจะไม่ได้ทราบตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วจะเป็นแฟนคลับอสมทชวนแชร์เนี่ย เดี๋ยวเรามีพิเศษให้ด้วยนะเดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้
ได้ครับ
นะครับครับผม
ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะฮะแล้วก็งาน ซี ดี ไอ ซี Conference สองพันยี่สิบห้า นะฮะจริงๆหัวข้อเนี่ยก็บอกอะไรเราเยอะนะฮะว่าโลกไซเบอร์ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันมันมีอะไรรออยู่ข้างหน้าอีกไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่อง เอ จี ไอ เอ ไอ เรื่องควอนตัมนะครับปูพื้นฐานจากเนื้อหาในงานนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับดังนั้นเดี๋ยวติดตามรายละเอียดจากอาจารย์ต่อไปรวมทั้งใครที่สนใจนะครับก็แวะไปเจออาจารย์แล้วก็ไปเจอกับผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้นะครับที่งาน ซี ดี ไอ ซี นะครับสำหรับเว็บไซต์งาน ซี ดี ไอ ซี จริงๆผมเห็นคนพิมพ์ใน Google นะฮะ ซี ดี ไอ ซี สองศูนย์สองห้า นี่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็ดังนั้นเข้าไปดูนะฮะ
ครับ
ซี ดี ไอ ซี คอนเฟอเรนซ์ ดอท คอม หรือ ซี ดี ไอ ซี สองศูนย์สองห้า ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เหมือนกันนะฮะรายละเอียดเยอะมากๆเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ปริญญาหอมเอนกนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณโยมที่ให้ให้ผมมาแชร์ความรู้ครับก็ถ้าใครไปในงานที่ไบเทคก็ถ่ายรูปกันนะครับมาเซลฟี่มาอะไรกันนะครับยินดีครับเจอกันยี่สิบหกนี้ครับยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ Spotify หรือ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเราศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท.